สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปอมิตซูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปออยู่กับเจ้า Xpander GT นะคะไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีใน Mitsubishi นะคะของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นไฮบริดที่ราคาเปิดตัวมาแบบได้เร้าใจสุดๆนะคะ เพราะว่าเขาเปิดตัวมาเท่ากับราคาตัวเก่าเลย ราคาอยู่ที่ 912,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะคะ จะอยู่แค่ถึงวันที่ 7 เมษายนนี้เท่านั้น ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาด่วนเลยค่ะ แล้วไม่งั้นนะคะ ราคาเขาจะปรับขึ้นไปอยู่ที่ 933,000 บาทนะคะ แล้วก็บวกสีขาวอีก 10,000 ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวให้ไงคันนี้ปอก็แต่งนะคะ ให้กับลูกค้าที่อยู่สระแก้วนะคะ ที่จะส่งมอบในวันที่ 1 มีนาคมนี้นั่นเอง แล้วลูกค้านะคะ ก็ได้โปรโมชั่นนี้ไปเลยราคา 912,000 บาท บวกสีขาว 10,000 ก็เป็น 922,000 บาทค่ะ และโปรโมชั่นก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เพราะว่าปอแต่งมาให้แบบหล่อๆกันเลยค่ะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ปอใส่ในส่วนของโลโก้ Xpander มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นของแต่งอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ และเดิมๆเขาก็จะมีในส่วนของไฟหน้าที่เป็น LED นะคะ ตัวนี้เป็น LED แบบออโต้มาให้เลยค่ะ ส่วนชุดสเกิร์ตนะคะของเราจะเป็นในส่วนของ Sport Rider แล้วตัวนี้เป็นแบบของตัวใหม่ล่าสุด HEV เท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ปกติเป็นสีแดงแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นสีฟ้ามาให้ค่ะ เพื่อให้เข้ากับรถที่เป็นไฮบริดนะคะ ไฟฟ้าของเรานั่นเองเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดแล้วก็นี่ค่ะ มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งชุดนี้ เรียกว่ามันหล่อแล้วก็เข้าเซตกับตัวในส่วนของไฟหน้าเรากระจังหน้าเรามากๆเลยค่ะ ตัวนี้แล้วก็ข้างๆนะคะปอพามาดูก่อนคือข้างๆเนี่ยเขาแต่งมาให้แบบหล่อๆครบๆกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีฟ้าสัญลักษณ์ของไฮบริดตัวนี้แล้วไม่พอนะคะ เรามีสัญลักษณ์ที่เป็น HEV Hybrid นะคะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วปอในติดในส่วนของกันสาดข้างมาให้ด้วยเบ้ากันรอยมือเปิดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็กันรอยได้ เวลาเราใส่แหวนก็กันรอยเขียดข่วนนะคะ สามารถเลือกได้ด้วยมีทั้งโครเมียมดำเงาดำด้านนะคะ แล้วก็แบบ Kevlar นะคะ Kevlar ถ้าแต่งมันก็จะเข้ากับล้อนะคะ เพราะว่าล้อของเราเนี่ย ในส่วนของตัวเนี้ยเขาจะแต่งมาแบบคล้ายๆเป็น Kevlar นะคะ มาพร้อมกับเส้นสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดเรียกว่าดูยังไงนะคะ ก็แบบว่าเป็นไฮบริดแบบตะโกนมาเลยค่ะคันนี้หล่อแบบตะโกนด้วยนะคะคันนี้พอบอกเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ของเราจะใส่ในส่วนของสเกิร์ตหลัง ตัวนี้ก็เป็นของ Sport Rider เขาก็จะทำสีฟ้ามาเหมือนกันสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 4 มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่นะคะ ซึ่งชุดสเกิร์ตเนี่ยพอจะบอกก่อนว่ามีให้เลือกหลายทรงมากๆเลย ทั้งของไรเดอร์นะคะวิกเตอร์หรือว่าของบรูคหรือของอะไรก็จะมีให้เลือกด้วย สามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าเราชอบแบบว่าแต่งสไตล์ไหนแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็บอกก่อนว่าเป็นไฮบริดคันใหม่ล่าสุดนะคะที่ Xpander GT เนี่ยเปลี่ยนออปชันมาเยอะมาก คือภายนอกอะทุกคนอาจจะเห็นว่า ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะน้องปอมีแค่สัญลักษณ์นะคะ ที่เป็น HEV แบบนี้เพิ่มเข้ามา แต่ว่าที่จริงแล้วภายในนะคะ เราใส่ออปชันมาให้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอผู้ขับขี่นะคะ ที่เป็นจอ LCD นะคะพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ แล้วก็เกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าอ้าวพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้าสามารถเลือกการขับขี่โหมดการขับขี่ได้แบบ7 Drive Mode นะคะ และช่วงล่างตัวนี้นะคะปอบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ย Xpander เนี่ย GT เนี่ยจะไม่มี Active Yaw นะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Hybrid นะคะ ราคาตัวนี้เลยนะ มี Active Yaw มาให้ด้วยค่ะทำให้แบบว่าในการขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ และส่วนโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็สุดเร้าใจเหมือนราคาที่เปิดตัวเลย เพราะว่าตอนนี้ปอจัดโปรดาวเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0%นานถึง 4 ปี หรือว่าจะอ๋อไม่ต้องหรือสิ เพราะว่าปอแถมทั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็แพ็กเกจบำรุงรักษานาน 5 ปีให้ด้วยเลยค่ะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นดีแบบนี้นะคะ ทักหาปอที่เบอร์หรือ ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้ปอรีวิวรถรุ่นไหนสีอะไรเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ แล้วก่อนจากกันปอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอ แล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ปอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ